ฮัลโหลครับผมวันนี้ผมกับสามีคุณจิราพรนะครับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ ทางโรงพยาบาลนะฮะ วันนี้เราได้ มารับเงินเยียวยาชดเชยช่วยเหลือเบื้องต้นทางสาธารณสุขจังหวัดเป็นคนมอบให้ ซึ่งเราต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานรัฐ ที่ให้ความช่วยเหลือ หลายหน่วยงาน และก็ขอขอบคุณ ศูนย์ดำรงธรรมและก็ยุติธรรมจังหวัดที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย ในครั้งนี้ ซึ่งเงินดังกล่าวเนี่ยเราก็ จะได้นำไป ดูแลบุตรและก็ การศึกษาบุตรเนาะในวันข้างหน้า ยังไงก็แล้วแต่ก็ ถึงค่าชดเชยเยียวยาเนี่ยมันจะไม่ ไม่ได้มากสมเหตุสมผลกับค่าสูญเสียแต่เบื้องต้นเราก็ขอรับไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องจะยังไงต่อไปนั้น ก็ขอปรึกษาญาติพี่น้องดูก่อน ครับผม